วิกฤตหน้าตู้เสื้อผ้าของผู้ชาย สวัสดีครับชาว ThaiMyth แอดเองครับ ชาว ThaiMyth เชื่อเรื่องทางสายกลางไหมครับ แอดว่ามันใช้ได้กับทุกเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องแต่งตัวของผู้ชายเราเนี่ย มันคือเรื่องจริงเลย คือมันเป็นงี้ครับ พอเราคว้าเสื้อยืดมาใส่ปุ๊บ โอ้โห มันก็ดูชิลเกิน บางทีมันเพิ่งลุกออกจากที่นอนมาทั้งอย่างนั้นเลย มันดูสบายสบายจนเกินไป แต่พอจะเอาหล่อ หยิบเสื้อเชิ้ตคอปกมาสวมเท่านั้นแหละ บรรยากาศเปลี่ยนเลยครับ จากเพื่อนกันอยู่ดีๆ กลายเป็นท่านประธานมาตรวจงานซะงั้น มันจะตึงไปไหน จนแอดไปเจอของดีมาครับชาว ThaiMyth แอดขอเรียกว่าเสื้อสายกลางแล้วกัน นี่เลย เสื้อเชิ้ตคอวีของ INCERUN ที่แอดชอบมากนะ คือดีไซน์คอวีของเขาครับ มันเหมือนเป็นการลดขั้นของความเกร็งของเสื้อเชิ้ตลงมาครึ่งนึง ทำให้เราดูดีแบบสุภาพ แต่ยังเข้าถึงง่าย ไม่ได้ดูเป็นทางการจนน่าอึดอัด ส่วนเนื้อผ้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันพลิ้วทิ้งตัวสวย เหมือนมีคนรีดให้ตลอดเวลา ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าออกจากบ้านแล้วจะยับเป็นกระดาษสาหรือเปล่า ใส่แล้วจบเลย เอาเป็นว่าใครที่เบื่อวิกฤตหน้าตู้เสื้อผ้าแบบที่แอดว่ามาทั้งหมดนะ อยากได้ตัวจบที่ใส่แล้วดูดีแบบไม่ต้องสืบ แอดปักไว้ให้แล้วครับ จิ้มที่ตะกร้าได้เลย